สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยจากช่องกำลิขิต ทำดีมีสาระ วันนี้ยุ้ยจะมาเล่าเรื่องสวรรค์ชั้นที่สอง หรือที่เรียกว่าชั้นดาวดึงส์ บุญที่นำให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ทำอย่างไร ระยะเวลาของสวรรค์นานเท่าไหร่ เชิญรับชมค่ะ สวรรค์ชั้นที่สอง หรือบางครั้งเรียกว่า ดาวดึงส์ เป็นหนึ่งในระดับของสวรรค์ที่ตั้งอยู่ในจักรวาลที่สูงขึ้นไปจากโลกมนุษย์และนรก โดยเฉพาะในปรโลก สวรรค์ชั้นนี้มีความหมายและรายละเอียดที่สะท้อนถึงการพัฒนาทางจิตใจ และการสะสมบุญที่มากขึ้นจากการกระทำดีในภพชาติก่อน ในพุทธศาสนา สวรรค์ไม่ได้หมายถึงสถานที่นิรันดร์ที่มีความสุขตลอดไป แต่เป็นสถานที่ที่อยู่ในระยะเวลาหนึ่งตามผลกรรมที่ดีที่ได้กระทำไว้ โดยจะมีหลายชั้นของสวรรค์ แต่ละชั้นมีลักษณะและความสุขที่แตกต่างกันไปตามกรรมดีที่แต่ละคนได้ทำไว้ในอดีต สวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือดุสิต ซึ่งเป็นสวรรค์ที่สูงกว่าชั้นของมนุษย์และภูตผี แต่ยังไม่ถึงระดับสวรรค์ชั้นสูงสุดเช่น ปรนิมมิตวสวัตดี สวรรค์ที่เป็นที่อยู่ของพระอรหันต์ เทวดาชั้นดาวดึงส์ที่สำคัญหนึ่งพระอินทร์ในภาษาสันสกฤตเรียกว่า อินทระ เป็นเทพที่มีอำนาจสูงสุดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และเป็นผู้ปกครองของสวรรค์ชั้นนี้ ท่านมีบทบาทในการดูแล และปกป้องสวรรค์และโลกมนุษย์ พระอินทร์เป็นเทพเจ้าแห่งฝนและการเกษตรกรรม เป็นผู้ให้ฝนตกลงมาเพื่อช่วยให้พืชพันธุ์เจริญเติบโต การบูชาพระอินทร์มักจะได้รับการบูชาจากมนุษย์ในงาน พิธี หรือเทศกาลต่างๆ เนื่องจากท่านเป็นเทพที่คุ้มครองและให้ความอุดมสมบูรณ์แก่โลก สอง ท้าวมหาพรหม เป็นเทพที่มีอำนาจมากในสวรรค์ดาวดึงส์ ท่านไม่ใช่เทพที่มีลักษณะนิสัยคล้ายพระอินทร์ แต่มีบทบาทในการดูแล และให้คำแนะนำทางธรรมแก่เทวดาและมนุษย์ท่านอื่นๆ ท่านถูกเคารพว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาและปัญญาธรรมสูง สาม พระโพธิสัตว์ ในสวรรค์ดาวดึงส์ยังมีพระโพธิสัตว์ หรือผู้ที่ยังไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า แต่มีความเมตตาและคอยช่วยเหลือสรรพชีวิตต่างๆ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า บางครั้งพระโพธิสัตว์ก็จะไปโปรดเหล่าเทวดาในสวรรค์ เพื่อให้พวกเขาได้ปฏิบัติธรรมและเข้าถึงความจริง สี่ เทพธิดาแห่งดาวดึงส์นอกจากเทพผู้ชายแล้ว สวรรค์ดาวดึงส์ยังมีเทพธิดาหลายองค์ที่มีความงาม และมีความเป็นมิตรกับเทพและมนุษย์ พวกนางจะมีบทบาทในเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยในสวรรค์ และช่วยเหลือการทำความดีต่างๆ ในสวรรค์เทพธิดาเหล่านี้จะถูกบรรยายว่าเป็นผู้ที่มีความงามที่ไม่มีที่เปรียบและมักจะปรากฏตัวในลักษณะของนางฟ้าในทุกวัน ห้า พระวิรูปักษ์ เป็นเทพช่างผู้มีความสามารถในการสร้างและออกแบบสรรพสิ่งต่างๆ ในจักรวาลตามคำสั่งของพระอินทร์และเทพอื่นๆ ท่านถูกยกย่องให้เป็นเทพที่มีความเชี่ยวชาญในการก่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังวัด หรือแม้กระทั่งอาวุธทิพย์ ถ้าทุกท่านสังเกตในตราสัญญาลักษณ์ของโรงเรียนช่าง หรือแม้แต่สถานที่เกี่ยวกับการออกแบบหรืองานก่อสร้าง ก็จะมีรูปท้าววิรูปักษ์ ซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์แห่งการสร้างสรรค์ ระยะเวลาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อเทียบกับโลกมนุษย์ หนึ่งวันของเทพในดาวดึงส์เทียบเท่ากับ หนึ่งร้อย ปีของมนุษย์ อายุของเทพในดาวดึงส์อาจมีอายุยืนยาวถึง หนึ่งพัน ปีของเทพ หรือประมาณ หนึ่งแสน ปีของมนุษย์ ลักษณะของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หนึ่ง ความสุขและความสบาย ในดาวดึงส์ผู้ที่ได้เกิดมาในสวรรค์ชั้นนี้จะได้รับความสุขอันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากการสะสมบุญไว้ในชาติก่อน เช่น การทำทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ผู้ที่อยู่ในดาวดึงส์จะได้รับความสุขจากความสงบ ไม่มีกังวลหรือความทุกข์ใจเหมือนโลกมนุษย์ เนื่องจากไม่มีการเจ็บป่วย หรือความยากลำบากในการดำเนินชีวิต สอง ชีวิตที่ยืนยาว ผู้ที่เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีอายุยืนยาวหลายพันปี ในบางตำรากล่าวว่าผู้ที่เกิดในสวรรค์ชั้นนี้จะมีชีวิตอยู่เป็นเวลานานมากจนถึงร้อยร้อยหรือพันพันปี ซึ่งขึ้นอยู่กับบุญที่สะสมการเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ มักเกิดจากการทำบุญในระดับที่ดี แต่ยังไม่ถึงขั้นสูงสุดเช่นพระอรหันต์ สาม สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความงดงาม บรรยากาศรอบๆ เป็นที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ เช่น สวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้หอม แม่น้ำที่ใสสะอาด และท้องฟ้าที่แจ่มใสดนตรีและเสียงเพลงไพเราะจะมีให้ฟังตลอดเวลา สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ก็จะไม่มีความเจ็บป่วยและมีความสุข สี่ การอยู่อาศัยอยู่ในพระราชวังทิพย์ที่สวยงามและหรูหรา มีการเลี้ยงดูและดูแลโดยทิพเทพธิดาและบริวารอื่นๆชีวิตในดาวดึงส์จึงถือว่าเต็มไปด้วยความสุขและความสะดวกสบาย แต่ยังไม่ถึงขั้นที่สูงสุดของสวรรค์ที่สงบสุขและปราศจากกิเลส บุญที่ทำให้เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หนึ่ง การทำทาน การให้ทานเป็นการกระทำที่สำคัญมากในพุทธศาสนา และเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้สามารถเกิดในสวรรค์ชั้นสูงได้ ทานที่ทำจะต้องมีคุณภาพ เช่น การให้ทานโดยปราศจากความเห็นแก่ตัว การให้ทานด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่มีการหวังผลตอบแทนการให้ทานอย่างสม่ำเสมอ การทำทานในชีวิตประจำวัน เช่น การช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือบริจาคให้กับกิจกรรมการกุศล การให้ทานด้วยใจที่เมตตา การให้ทานด้วยความรักและเมตตาต่อผู้อื่น สอง การรักษาศีล การปฏิบัติตามศีลห้าในชีวิตประจำวัน เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้เราสะสมบุญ และสามารถเกิดในสวรรค์ได้ เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ การมีเมตตาต่อชีวิต และหลีกเลี่ยงการทำร้ายหรือฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ การมีความซื่อสัตย์และไม่เอาเปรียบผู้อื่น ไม่ประพฤติผิดในกาม การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่พูดเท็จ การรักษาคำพูดและไม่พูดคำที่เป็นเท็จหรือหลอกลวง ไม่ดื่มสุราและของมึนเมา การหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ทำให้จิตใจมัวหมองและเกิดความประมาท สาม การฝึกสมาธิ เช่น การทำสมาธิหรือวิปัสสนาช่วยให้จิตใจของเรามีความสงบ และมีการพัฒนาจิตที่สูงขึ้น โดยสมาธิจะช่วยให้ทำให้จิตใจมั่นคง การฝึกสมาธิช่วยให้เรามีสมาธิที่ดีในการทำกิจกรรมต่างๆ และสามารถอยู่ในสภาวะที่มีความสงบ ชำระจิตใจให้สะอาด สมาธิช่วยขัดเกลาจิตใจจากความฟุ้งซ่านและความไม่ดี เช่น ความโกรธ ความหลง และความโลภ การพัฒนาปัญญา การฝึกวิปัสสนาในระดับสูง ช่วยให้เราเห็นตามความเป็นจริงของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ซึ่งนำไปสู่การบรรลุธรรม สี่ การบูชาการสวดมนต์ เช่น การสวดบทพระสูตร หรือการบูชาพระพุทธเจ้าและพระธรรม สามารถช่วยให้เกิดผลบุญที่ยิ่งใหญ่ได้ โดยเฉพาะเมื่อทำด้วยความศรัทธาและเคารพในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การทำบุญในลักษณะนี้จะเสริมสร้างบุญในระดับสูง และส่งผลให้เกิดในสวรรค์ได้ ห้า การทำบุญเพื่อส่วนรวม เช่น การสร้างวัด การช่วยเหลือชุมชน หรือการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม จะช่วยสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ และสามารถส่งผลให้เกิดในสวรรค์ได้ การกระทำเหล่านี้ช่วยในการพัฒนาความเมตตาและการเสียสละ หก การมีใจที่บริสุทธิ์ และไม่เต็มไปด้วยกิเลส เช่น การไม่ยึดมั่นในอัตตา หรือความหลงในสิ่งที่ไม่จำเป็น ถือเป็นบุญที่สำคัญที่ทำให้เกิดในสวรรค์ได้ หากมีการฝึกฝนใจให้มีความเมตตาและปราศจากความโลภโกรธ หลงจะเป็นปัจจัยสำคัญในการทำบุญที่ได้ผล รับชมคลิปจบแล้ว ยุ้ยขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ